เมื่อผมนั้นได้ลองมาเล่น map obby หนึ่งใน map obby ที่หัวร้อนที่สุดสำหรับผมที่คำพรผมและในวันนี้ผมก็จะมาลองเล่น map ที่มีชื่อว่า I Wanna Best the Creator นะผม ซึ่งเป็น map inspire มาจาก map I Wanna Test the Game นะครับผมมาดูซิว่า map นี้จะทำให้ผมนั้นหัวร้อนขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ซึ่งถ้าดูเนี่ย มันก็ต่างจากเวอร์ชันที่ผมเคยเล่นนะผม ซึ่งเวอร์ชันนั้นอ่ะ ผมก็ยังเล่นไม่ผ่านเลยนะครับผม มาดูซิว่าเวอร์ชันนี้มันจะทำให้ผมนั้นหัวเสียหัวร้อนขนาดไหนผม โอเค ไปกันเลยนะผม แล้วใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย แคทแมนคืออะไร แคทแมนหรือยังไม่รู้อะอันนี้เขาบอกว่าให้เรากด double jump ได้นะผม นี่ไง double jump ได้ โอเค double jump เออเดี๋ยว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 เอาใหม่มาสิ แล้วจะให้ข้ามไปไงอ่ะ double jump เหรอ double jump double jump ว้าอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อน save ด้วยเหรอ เอออะไรเนี่ย ผมกด save แล้วเป็นไร save อยู่โปรแกรม โอเค เรียบร้อย ผมจะผ่านไงเนี่ยเฮ้ยละฮึบเอ้ยไม่ได้ว้าเฮ้ยเอาเล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ โอ้ hardcore ยิ่งกว่าเดิมอีก แล้วข้าจะผ่านยังไงเนี่ยจะเฮ้ย เวอร์ชันนี้ hardcore กว่าเดิม เฮ้ย คุณผู้ชมครับ บอกที มันให้ผ่านทางไหนอันนี้อะไรเนี่ย อ่านป้าย ขอต้อนรับสู่ obby มีแค่นี้เหรอฮะ เออ กูจะให้ผ่านกันเนี่ย จะให้ตูผ่านยังไง เอาใหม่เออเร็วๆมาจะให้ผ่านยังไงเนี่ย กดสองครั้งแล้วได้กดสองครั้งใครมันจะไปผ่านได้เฮ้ยทางเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยในที่สุดใจเย็นทีเออไปกันหน่อยครับผม ไงต่อเนี่ย เฮ้ยโอเคอันเดี๋ยวที่รู้มา โอเค เดี๋ยว ผมว่าผมขอเปิด shift lock ก่อน เดี๋ยว shift lock ใช้ไม่ได้อีก โอ้ เอาจริงดิ โอเคมอเตอร์ไซค์พะตัวโตสมัยสุดท้ายสมัยสุดท้าย ยากกว่าเดิมอีก เฮ้ย yes ในสุดก็มาทันทีโอเคไปกันต่อนะผม
Gotcha, bitch.
คำถามคือจะให้ตูผ่านยังไงครับเนี่ยถามจริงเถอะมันจะให้ผมผ่านยังไงเนี่ยมันปุ๊บอันนั้นเด้งหนึ่งทันที เฮ้ย มันจะดักเราดิ เฮ้ยจ้า โอเคผมรู้วิธีละมันจะค่อยๆกระดึบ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  แล้วก็เจอ yes ไอ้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 โอ้ yes yes ในสุดเข้ามาไหนดิ yes โอเคแล้วค่อยๆไป โอเคกันตามวันนี้ไป อาจารย์ อาจารย์อย่า จิ๊บ โอเคเอาไปทางนี้ใช่ไหมจิ๊บ โอเค อ้าวทางตันแล้วจะให้ตูไปไงอ่ะ อย่างนี้เหรอโอเคโอเคทำการผมทำการ save นะครับ โอเค save ก่อน เรียบร้อยโอเคไปกันต่อนะผม มันให้ไปไงอ่ะนี่เหรอ แล้วทำไงต่ออ่ะ ไอ้ตรงขาวๆนี่ใช่ไหม ไอ้ลูกขาวเนี่ย โอเค แล้วไม่ให้ไปทางไหนอ่ะทางนี้ทางนี้ ผมว่าน่าจะทางนี้แหละเราสองต่ออุ๊บจะโอเค อ้าว แล้วขึ้นทางไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรอ่านป้าย ให้กระโดดแล้วเกาะไว้แล้วก็ทำการปีนขึ้นไป ด้วยตัวเอง คืออะไรอ่ะมันมีอะไรเหรอ ความหมายคืออะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวบันไดอ๋อมันมีบันไดตรงสั้นตรงนี้อยู่โอเคเอา โอเครู้สุด แล้วไงต่ออ่ะ ไปทางนี้ทางนี้เหรอ มันจะเป็นบันไดแล้วใจตรงไปไง เดี๋ยวต่อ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 เฮ้ยได้แหละได้โอ้ยระวังคนมันเป็นเลเซอร์ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ โอเคก็เอาไว้แล้วก็ กระโดดมันนั่นกระโดด อึ๊บนั่นแหละ อะไร เอ้ยแค่นิดเดียวเองว้ายนี่นายชิมาวันนี้มา ชิมาวันนี้จ้าจ้า โอเคในที่สุด เอ้ย yes โอเคไปได้ต่อแล้วผมโอเคไปต่อแล้วผมเฮ้ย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 กับดัก โอเคจะมีกำตับนั่นแสดงว่าต้องไปทางนี้ใช่ไหมโอเคจึ๊บ จึ๊บเฮ้ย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 เลยสาย ฮึบอย่า เนี่ยมันจะให้ผมไปผ่านไงฮะไหนขอดูสิขอดูเจ้าผู้เชี่ยวชาญหน่อยไอ้นายต้องผ่านไงอ่ะผ่านไงเพื่อน มันไม่ได้เดียเพื่อน มันจะให้ผ่านยังไงเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหโอ้ มาโอเคผมพอรู้วิธีละ มาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็เฮ้ยเจ็บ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 เฮ้ย yes ในสุดเอ้ยเอ้า เอารู้ละ เจอนี่ไงนี่ไงล่ะครับโอเค เรียบร้อยแล้วก็เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย ปกติเกมเนี่ยโอ้ยไม่เล่นแล้วโอเค คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้แล้วผมช่วยกันกดไลค์หน่อยนะผมกด subscribe ด้วยผมท้อละผมเครียดเกมนี้แม่งเกรียน
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เกรียนสุดๆเอ้ยผมไปละ ไงก็ช่วยกันกด subscribe ด้วยผมจะได้หายเครียดโอ้